มาครับนี่ เราได้อีกแล้วขนมเราปัดอีกแก ขนมโบราณ เอ๊ะบางอย่างพ่อเชีย
กระโดดแทง
ไม่ใช่เนี่ยน้ำเนี่ย
กระโดดแทง
ไม่เงาน้ำเนี่ย
น้ำกล้วย
นะ น้ำตาลเหลวเออ <laughs> และเนี่ยครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับหวานต้องคู่กับ ความเค็มของมะพร้าว น้ำตาลน้ำตาลเชื่อมก็ไม่ใช่ใช่ไหม อร่อยครับเป็นขนมโบราณ ถ้าเป็นขนมโบราณถามว่าหายากไหมไม่ยากครับที่สามจังหวัดจะมีให้กิน
ใครถาม ใครถาม
อันนี้อ่านวิดีโอนะครับ
มันมีคนดู
อันนี้อ่านวิดีโอครับ ทำคลิป
ฉันว่ามีคนดู
คนรวยมาก็เงี้ยครับชิมดาวทำไมเราให้ อร่อยครับ ดาดาดาครับ
แก่แก่ไปเลย
อร่อยครับกลิ่นก็หอมอ่ะ กลิ่นหอมครับ แล้วก็ ตัวแป้งเขาก็จะไม่จะไม่แข็งนะพอดีพอดีเวลาเรากัด ภาษาบ้านผมเรียกเราปะอีกแกครับภาษาไทยก็กระโดดแทงถ้าทับศัพท์นะครับแต่ไม่รู้ว่าทางการเรียกอะไร นักเด็ก ด่า สงสารเพื่อนมาไม่เป็นไรมันรวยไปหาเอง
เป็นไงล่ะ โอ้ยเดี๋ยวนี้
ดาดาครับ
ตังเยอะเว้ย